รายการนี้เด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรมีผู้ปกครองให้คำแนะนำ รายการดีมีสาระและตลก แต่มีพิธีกรลามกและพูดหยาบคาย
ChefBra บลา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  ChefBra บลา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  ChefBra
ครัวเชฟบะ
มะปราง คือผลไม้คู่บ้านคู่เมืองของประเทศไทย มีมาตั้งแต่สมัยกรุงสุโขทัย ฉะนั้นมะปรางพันธุ์ดีจึงปรากฏให้เห็นแถบเมืองเก่าที่ลายล้อมเมืองสุโขทัย เช่น กำแพงเพชร อุตรดิตถ์ พิจิตร พิษณุโลก เป็นต้น โดยเฉพาะกำแพงเพชรเมืองหน้าด่าน จึงปรากฏว่ามีต้นมะปรางอยู่ในตัวเมืองมากมาย เป็นที่น่าเสียดายที่ถูกตัดทิ้ง เพื่อสร้างอาคารคอนกรีตเกือบหมด ต่อมามีการย้ายราชธานี สันนิษฐานว่าน่าจะมีการนำเอามะปรางจากทางเหนือลงไปปลูกและขยายพันธุ์ เมื่อมะปรางได้ถูกเผยแพร่กระจายออกไปจึงมีการกลายพันธุ์ ส่วนหนึ่งกลายเป็นมะยง อันประกอบไปด้วยมะยงชิด มะยงห่าง ส่วนอีกสายพันธุ์หนึ่งกลายเป็นมะปรางหวานจนกลายมาเป็นที่นิยมในปัจจุบัน แล้ววันนี้พระเจ้าคนเลวจะมาเปลี่ยนของหวานให้เป็นของคาว โดยนำมะยงชิดมาเป็นวัตถุดิบหลักจะออกมากินได้หรือไม่กับเมนูที่มีชื่อว่ายำมะยงชิดซีดเบคอน
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการครัวเชฟบาร์ครับ ที่นั่งกันอยู่อย่างนี้ครับ ไม่มีอะไรก็อยากจะถ่ายรายการกันก็ถ่าย ก็ใช้ชีวิตกันในบ้านแบบเนี้ย เหมือนไม่ได้ถ่าย รายการของเราเป็นรายการธรรมชาติครับ รายการที่เป็นธรรมชาติเพราะว่าไม่มีทุนสร้างพอไม่มีทุนสร้างทุกอย่างจะเป็นธรรมชาติทำงานก็ไม่ตั้งใจ ก็ไม่ต้องตั้งใจถ่ายก็ไม่ต้องสนใจว่ามีคนถ่ายอยู่ ทุกคนก็เล่นอะไรของตัวเองไป ส่วนรายการที่รวยแล้วมีคนจ้างเยอะ มันจะเริ่มมี ซี จี มี Special Effect มีอะไรเข้ามามันทำให้ดูไม่เป็นธรรมชาติ ดูมีเงิน ดูมีทุนสร้างแล้วมันมันต้องแบบเนี้ยมันต้องจนๆ เห็นปะไม่มีใครสนใจเขาถ่ายรายการอยู่ไม่มีใครสนใจทุกอย่างราบเรียบเอาถามเด็กๆก่อนดีกว่าพูดกันถึงเรื่อง YouTube ยุคสมัยนี้มันเปลี่ยนไปนะมันกลับกันนะทีวีนี่มันเริ่มไม่ค่อยมีคนดูกลายเป็นว่าโซเชียลเป็นช่องทางหลักเออถามเด็กๆดีกว่ายูจินรายการบอกเข้าไปแบบไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องกลัวว่าจะชมตัวเองหรืออะไรรายการ YouTube ที่หนูชอบที่สุดที่หนูคิดว่าดีที่สุดในยุคนี้คือรายการ
ตาลาไลกับแซมมอนมุ้งมิ้ง
ดาราไลฟ์กับไซมอนมุ้งมิง
แซมเมือกแซมเมือกมุ้งมิ้ง
พูดอะไรวะ
แซมเมือกมุ้งมิ้ง
ฮะ
แซมเมือกมุ้งมิ้ง
แซมเมือกมุ้งมิ้งคืออะไร แซมเมือกมุ้งมิ้งคืออะไร
มันคือการ์ตูน
ยี่หวา
มันคือการ์ตูนถ่ายของเล่น
ไม่ได้เรื่องยี่หวาบอกเข้าไปรายการ YouTube ที่ดีที่สุดของประเทศไทยตอนนี้ในความคิดของหนูคือ
เฮฮาทีวี
วันนี้จะทำมะยงชิดเดี๋ยวไปในครัว เพื่อนๆครับโลกของเราเรามักคิดว่ามีกฎอันนี้ห้ามเป็นอันนี้อันนั้นห้ามเป็นอย่างนั้นกฎที่มนุษย์ตั้งขึ้นมา mindset คิดใหม่นะครับ ไม่มีจริงนะฮะ เบาหน่อยนะลูกนะ เห็นไหมไม่มีกฎเลยโลกใบนี้ไม่มีกฎครับทุกอย่างทำได้หมดขอทานจะเติบโตขึ้นมาเป็นมหาเศรษฐีได้ไหมได้ทุกอย่างมันอยู่ที่ใจผมมีเมียแล้วสามารถมีเมียอีกสักคนสองคนเป็นนางแบบอายุแบบว่ายี่สิบต้นๆได้ไหม ไม่ได้ อันนั้นคือคนเฮี้ยนะคนเลวแต่มะยงชิดของหวานผลไม้สดชื่นเอามาทำยำผสมกับของคาวได้ไหม มึงพยักหน้าช่วยเหรอได้ครับแต่ได้ไม่ได้ไม่ใช่คนทำเป็นคนตัดสินคนกินจะต้องเป็นคนตัดสินวันนี้จะทำยำมะยงชิดมาดูกันว่าของคาวกับผลไม้หวานๆจะเข้ากันได้จริงหรือไม่วัตถุดิบเฮ้ยแกเป็นพริกขี้หนูพริกขี้หนูพ่อมึงสิไม่เล่นนะไม่เล่นดีไหมพริกขี้หนูสวนน่ะเล่นดีไหม พริกขี้หนูสวนมะนาวน้ำปลา มะยงชิด ตะไคร้ หอมแดงกระเทียมน้ำตาลและมาถึงวัตถุดิบที่ไม่เหมือนใครแปลกแหวกเป็นสไตล์รายการของเรามันจะเป็นใครไปไม่ได้เป็นอะไรไปนอกจาก เบคอน นี่แหละที่จะมาเป็นโจทย์ว่าเฮ้ยมะยงชิดเบคอนมะยงชิดเบคอน มองดิถ่ายดิถ่ายดิ
อ๋อ
มัน
มะยมมันไปชิดกับเบคอน
เอ้ยเปล่ากูแค่ถ่ายว่ามันไม่เข้ากันอ๋อมึงอ๋ออ๋อเหรอคิดเยอะเราอ่ะ อ๋อมะยงชิดเบคอนอะไร แค่บอกว่ามันไม่เข้ากันแต่วันนี้แหละมันจะมาอยู่ด้วยกันเริ่มเลยดีกว่าครับผม เริ่มจากการปลอกมะยงชิดหยิบขึ้นมาตัดขั้วออกนะฮะก็ใช้มีดเนี่ยค่อยๆปอกเปลือกมันแบบนี้นะฮะก็มีทักษะการปอกผลไม้เนี่ยมีหลากหลายนะผมก็สอนไม่ได้หรอกแต่วิธีที่ถูกต้องที่สุดก็คือว่าปอกให้แบบไม่กินเนื้อมันอะให้ออกมาแต่เปลือกแบบไม่กินเข้าไปในเนื้อด้านในซึ่งสิ่งที่ผมปอกอยู่ตอนนี้คิดว่าไม่ถูกหรอก เดี๋ยวจะปอกให้ดูเรียกว่าปอกให้เด็กมันดูเพราะเด็กมันไม่รู้เรื่องมันก็จะมาสั่งสอนเราไม่ได้เฮ้ยปอกได้วะบางสูตรเขามีควานเม็ดด้วยแต่เราไม่ต้องขนาดนั้นนะมั้งเนาะ เนี่ยฮะ <laughs> ก็หั่นไม่ใช่แล้ว <laughs> ยากกันนะเนื้อมันค่อนข้างอ่อน เสี่ยงต่อการเละแล้วบางคนอาจจะเอ๊ะหั่นเนื้อออกมาประมาณอย่างนี้แล้วมันเหลือไอ้ที่ติดๆอยู่จะทำยังไงกับมัน เอาล่ะพอเราหั่นเรียบร้อยแล้วมันก็จะเป็นอย่างนี้ครับ นี่ไงไม่ต้องชมไม่ได้หั่นเองอยู่แล้ว มีหน้าที่ทำอะไรง่ายๆไม่ได้มีหน้าที่ทำอะไรยากๆเข้าใจป่ะอะไรคาดหวังผิดรายการแล้วอันนี้ไม่ใช่เชฟจริงอันนี้เป็นนักร้องอันนี้ไม่ใช่คนจบเรียนทำอาหารอะไรมาเลยคือที่คนเขาเข้ามาดูนี่มันขายหน้าตาเฉยเขาก็เลยดูว่าเออคนหน้าตาหล่อมันทำอาหารได้เนาะ เอ้ย
หาอะไรวะ
ขนลุกเลยฮะได้ยินปะ
ได้ยินผีกบเหรอ
กบครับใช่ครับผีกบฮะนี่หน้าตามเป็นงี้มันร้องเสียงแบบเมื่อกี้ เอาละฮะเอาละฮะอย่ามัวเสียเวลาเลยครับเริ่มต้นยังไงไปไม่ถูกเลยถอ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 ยผมขอเพิ่มนะฮะเป็น มีถ้วยนะครับถ้วยใส่น้ำยำนะแล้วก็มีเมื่อก่อนมีถ้วยตวงนะเมื่อก่อนมีถ้วยตวงนะไม่มีแล้วอ่ะ ไปไหนอ่ะได้อยู่มั้ง ถ้วยยาเนี่ยเอาแล้วนะครับผมจับต้นชนปลายไม่ถูกแล้วนะฮะผมมาเริ่มจากเตรียมวัตถุดิบแล้วกันกระเทียมนะฮะหยิบครกขึ้นมาผมใส่กระเทียมเข้าไปฮะไม่เยอะมากนะครับผมทำชามไม่ไม่ไม่ใหญ่นะครับผมเอาครกครับครกครับ
โคครับ
ตำ แน่นอนฮะต้องมีการหยิบเปลือกออกเอาเปลือกออกประมาณนี้ตำเสร็จปุ๊บพริกขี้หนูสวนหยิบมาเลยจะมาหนึ่งสองสามอีไตแมนเหรอสิบผมล้างพริกขี้หนูสวนใส่ลงไปกับกระเทียม อันนี้ต้องบอกสูตรคนดูก่อนไหมไม่มี ก็แค่จะทำยำมะยงชิดเบคอนสูตรอะไม่มี ตำครับผม หอมครับ หอมจังตะไคร้สักต้นไหมเออตะไคร้สักต้นหนึ่งหั่นบางๆไหม ไม่น่าจะเข้าอ่ะแต่บอกแล้วครับโลกใบนี้ไม่มีสูตรไม่มีอะไรตายตัวสิ่งที่มีกฎเกณฑ์นั้นมนุษย์ล้วนแต่คิดเองเออเองโดยไม่ได้ขออนุญาตธรรมชาติอะไรทั้งสิ้นกฎเกณฑ์ทุกอย่างบนโลกใบนี้มันไม่มีจริงทีนี้เราก็ตามมาด้วยหอมแดงฮะวุ่นวายเหมือนกันนะเทปนี้หอมแดงสักหนึ่งหัวใหญ่ๆมา ซอยหอมแดง เรามาตวงกันนะมาตวงกันเราลองใช้น้ำปลานะฮะมะยงชิดปริมาณแค่นั้นเราลองใช้สัก ยี่สิบมิลลิลิตร เยอะแล้วนะเยอะ เยอะไปป่ะไม่รู้อ่ะทีนี้เราลองมาคั้นน้ำมะนาวให้ได้ยี่สิบมิลลิลิตร ดูซิทำได้ไหมโอ้โหมะนาวลูกใหญ่มาก ลองคั้นดูลูกหนึ่งก่อนนะว่าได้กี่มิลลิลิตร มะนาวลูกใหญ่หนึ่งลูกครับใส่ลงไปหมดนี้เลยครับเกินครับผมเกินเกินยี่สิบประมาณได้ประมาณยี่สิบสองมิลลิลิตรอะไรอย่างนั้นเลยนะฮะใส่มากกว่าไหมมะนาวหรือเท่ากัน
ไม่รู้
ใส่ไปแล้ว ทีนี้ขอช้อนหน่อยเนาะไอ้ลงลิ้นนี่จะใช้ตอนนี้นะทีนี้นะฮะน้ำตาล ใส่ไปหนึ่งช้อนโต๊ะเล็ก ฟ้าร้องฮะอายุเข้าครับวันนี้เพราะว่าเทปนี้จะดังมากไปถึงทั่วโลกเลยล่ะน้ำยำนะ ได้ทีเดียวนะลงลิ้น ไม่ควรหวานเนาะมะยงชิดมีรสหวานอร่อยนะเปรี้ยวอีกดีไหมมะยงชิดก็มีรสเปรี้ยวโอเคแค่นั้นเลยแหละลืมแนะนำพริกป่นถูกไหมมีพริกป่นด้วยนะครับในเมนูลืมแนะนำพริกป่นนะในวัตถุดิบทำไมถึงใส่พริกป่นในเมื่อใส่พริกขี้หนูสวนแล้วเพิ่มอรรถรสให้นึกถึงมะม่วงน้ำปลาหวานน้ำม่วงพริกพริกมะม่วงอะไรวะพริกน้ำปลามะม่วงพริกอะไรพวกนั้นอะไปเป็นอรรถรสไปทางนั้นจินตนาการเองว่ามันได้ช้อนโต๊ะ เยอะเหมือนกันนะเพื่อให้รสชาติมันไปทิศทางนั้นอ่ามาทีนี้ขั้นตอนที่ทวีความสำคัญขึ้นเรื่อยๆนะมาดูผมทำกันมาแล้วนี่ rare item มาแล้วเบคอน ซอยเลย ครับประมาณนี้ไปเลยกระทะมาเลย ตั้งกระทะให้ร้อนฮะแล้วก็ไม่ต้องใส่น้ำมันอะไรนะเพราะเบคอนมีน้ำมันในตัวอยู่แล้ว ถ้าแบบนี้แสดงว่า แสดงว่าควรจะใช้เทฟลอนนะความจริง น้ำมันช่วยดีกว่ามันจะได้ จบจบไปแม่งติดกระทะหมดแล้วจริงๆใช้นี้เทฟลอนไม่มีติดกระทะ จบจบไปนะมันจะได้กรอบไม่ต้องคิดเรื่องประหยัดอะไรแล้วง่ายเลย พอแล้วนะของพวกนี้นี่มันต้องใช้ความชำนาญนะไม่ใช่ว่าจะมาสอนกันได้ว่าเอ๊ะแบบไหนมันน่าจะเริ่มกรอบน่ากินแล้วถ้าไม่มีประสบการณ์อาจจะนิ่มไปหรือไม่ก็อาจจะไหม้แต่นี่เขาเขามีประสบการณ์แล้วเขาก็เลยตัดสินใจได้ค่อนข้างมั่นคง มันน้อยกว่าที่คิดมันควรใส่หมดนั้นเลยอ่ะจะเสร็จแล้วไปปิดจ็อบกันจะเสร็จแล้วนะครับอันนี้ต้องบอกว่าตื่นเต้นเลยเรามาปิดจ็อบพร้อมกันครับน้ำยำมั่วๆสูตรมั่วเลยล่ะที่เตรียมไว้นะฮะ เราราดเขาลงไป ทั้งหมดนะใส่ลงไปแล้วจะดีจะชั่วไม่รู้เลยแล้วก็คลุกนะฮะคลุกเคล้าให้เข้ากันคลุกเคล้าให้เข้ากันอย่าแรงนะเพราะมะยงชิดเนื้อมันบางเดี๋ยวจะช้ำไม่ได้แข็งคลุกเคล้าให้เข้ากันเสร็จปุ๊บก็ใส่ลงบนจานที่เราตระเตรียมไว้อย่างงดงามแบบนี้ใช่ไหมครับแบบนี้เสร็จนะฮะเบคอนที่เราเตรียมไว้เราก็ย้อยโรยโรยลงไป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 เสร็จแล้วยำมะยงชิดเบคอน
ครัวเชฟบะ
ช่วงแขกดอยคอยแดะเอ้ย ชิม
ยำมะยงชิดเนี่ยผมไม่รู้ว่าเมนูนี้มันมีมานานสืบทอดกันมายาวนานแค่ไหนหรือว่ามันเพิ่งมีมาไม่นานนี้แต่ที่แน่ๆมันจะดังวันนี้เพราะผมมองแล้วผมดูหน้าตามาแล้วผมรู้สึกว่าผมจะต้องทำได้สุดยอดมากๆแต่อย่างที่ว่าครับโม้เองไม่ได้อาหารนั้นไม่ใช่คนทำตัดสินแต่คนกินต้องเป็นคนตัดสินวันนี้อาหารเผ็ดนกกระไบตูกินเผ็ดไม่ได้แน่นอนเขาคนนั้นมาอีกแล้วครับผู้ที่ตรงไปตรงมาผู้ที่มีแต่ความหนักแน่นเขารอเราอยู่แล้วกับอิไทแม
สวัสดีครับ
โอ้ผมชอบคุณจริงๆยอดพูดดิ แล้ววันนี้พระเจ้าจะมาทำเมนูที่มีชื่อว่า
แล้ววันนี้พระเจ้าจะมาทำเมนูที่มีชื่อว่า มะยงชิดยำเบคอน
เอาละฮะเป็นไงบ้างฮะดูจากสีหน้า
หน้าตาดูดีเลยครับ
หน้าตา เหรอครับ
น้ำดูแบบสีทองเลยดูแบบน่าจะหวาน
ปกติชอบทานมะยงชิดไหมฮะ
ครับชอบเหมือนกันครับ
เป็นคนกินอาหารรสจัดไหม
มากครับ
เวลาเผ็ดร้องว่า
ไม่ลองครับ เผ็ดเฉยๆ
อ๋อ
ก็ไม่ลอง
พริกเข้าตาร้องว่า
อ้อย
พริกเข้าตาสองเม็ด
อ้อยอ้อย
พริกเข้าตาสามเม็ด
อ้อยอ้อยอ้อย
พริกเข้าตาหมดสวน
คิโมจิ
พริกเข้าตาคุณเลยเงี้ยวันนี้ วิจารณ์ตามคุณเลยนะตามจริตคุณเลยไม่ต้องเกรงใจผม
ครับผม
เห็นไหมฮะตอนนี้มันเป็นแค่แผ่นกระดาษทิชชู่บางๆแต่ด้วยเวทมนต์ของรายการเราแล้วจงเปลี่ยนกระดาษทิชชู่ทิชชู่ <laughs> จงเปลี่ยนกระดาษแผ่นนี้กลายเป็นกำแพงจินตนาการ
เริ่มชิมเลยนะครับผม
ผมเกลียดเสียงเขากินจริงๆนะเสียงดังมากอะเสียงในปากเขาดังมากคนอื่นไม่เห็นเป็นอย่างเงี้ย
กินเบคอนด้วย
อืม ไม่พูดอะไรนะฮะเงียบกริบ จับแจ๊บจับแจ๊บในหัวกูไม่มีอะไร
ขอลองอีกคำ
อุ้ย
คำอีกคำอีกคำ
คำว่าขอร้องอีกคำนี่เป็นเรื่องบวกหรือลบก็ได้นะแล้วแต่เลย อาจจะติดใจหรืออาจจะแบบให้พลาดดีไหมวะ
โอเค
โอเคแล้วนะ
ครับ
เอาออกนะ
ครับผม
เฮ้ย
หน้ากากติดครับ
ไม่ได้เห็นปากคุณน่ะไม่มีโอกาสเห็นปากคุณน่ะเอาละฮะวันนี้มีอะไรจะพูดคุยก่อนตัดสินไหมฮะห้ามสปอย
เกี่ยวกับอันนี้เหรอ
ไม่รู้อะรายการเรามันก็พูดไปเรื่อยอะ
เผ็ดเผ็ด
ฮะเผ็ดนะเผ็ดแปลว่าดีหรือไม่ดีก็ไม่รู้นะเผ็ด
เผ็ดพอสมควรแต่ก็กินได้
เหรอพริกเม็ดนึง
อ้อย <laughs> กินไม่ทันไว้ ปากช้าหมดแล้ว
โอเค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  พร้อมไหมครับกับการตัดสินในวันนี้การตัดสินคนมีอิทธิพลต่อโลกมีอิทธิพลต่อประเทศไทยมีอิทธิพลต่อคนดูที่เขาจะไปทำตามหรือจะไปทำตามหรือจะไปเปิดร้านไปทำอาหารเป็นในเมนู
พร้อมครับ
เอาละดังนั้นการตัดสินในวันนี้เริ่มครับ
เมนูนี้สำหรับผมหนักใจจริงๆอ่ะพูดเลย
พูดคำว่าหนักใจว่ะ
ถ้าเกิดเมนูนี้แล้วมีคนเสิร์ฟมาให้ผมกินนะแล้วผมจะรู้สึกว่ามันไปต่อได้หรือเปล่านะ
อ่า
โอเค
โอ้โหปูยาวด้วยไอ้เหี้ย
บะลานุ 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 บะลานุภา
เอ้
พ
ยยังไง
น่าสนใจครับรสชาติยำผมอธิบายไม่ถูกว่ามันเหมือนยำอะไรแต่มันเหมือนยำยำอะไรสักอย่างอะแต่พอมันเป็นมะยงชิดปุ๊บมันเลยทำให้ผมนึกไม่ออกว่ามันคือยำอะไรแต่ว่าผมว่ามันเข้ากันไปด้วยกันได้แต่จริงๆถ้าถามว่าถ้าจะให้สั่งอีกไหม ก็คงแบบไม่เข้าร้านอาหารแล้วแบบอยากกินยำมะยงชิดหรอกแต่ว่าหมายถึงว่าพอมันมาเป็นเมนูเนี้ยมันก็อร่อยนะมันไม่ได้แบบว่าไม่เข้าอ่ะแบบไปไม่ได้ผมว่ามันโอเคอ่ะแล้วยิ่งเบคอนเยอะๆนะตักเบคอนเยอะๆมันก็อร่อยนะมันไม่ใช่ว่ามันไม่เข้ากันอ่ะผมว่าโดยรวมแล้วมันถือว่าอร่อยเลยละแต่ว่าถ้าให้สั่งไหมแบบเข้าร้านอาหารคงไม่สั่งถ้าพูดตรง
วิจารณ์ยาวเหมือนกันครับ
ๆ <laughs> คิดว่าไง
เหมือนเออแต่วิจารณ์ยาวแต่วิจารณ์ดีคือมันอร่อย มันอร่อยแต่ว่าแบบมันก็คงไม่ไปเพื่อสั่งเลยอะไรเงี้ยคงก็คงไม่
อืม แต่ทำกินที่บ้านอยากลองอะไรอย่างเงี้ยผมว่ามันก็แปลกใหม่ดีกินได้แบบอารมณ์ประมาณมะยงชิดเยอะมากไม่รู้จะทำอะไรทำเมนูเนี้ย
อืม ถ้าบ้านเพื่อนแล้วเพื่อน
โอเคนะ
ถ้าเพื่อนมาเสิร์ฟก็ happy นะ
อืมก็น่าจะมันอะเมนูเนี้ยมาถือว่าเยี่ยมครับ
ขอบใจลองทำดูได้นะหน้ามะยงชิด
ใช่
เยอะๆใครบ้านใครเยอะๆเบื่อกินธรรมดาทำยำมะยงชิดเบคอนอ่าวันนี้ลาไปด้วยหน้าอิไตแมนที่ผมไม่อยากลาไป
ทำไม
อะไรนะพูดเลยนะ
ทำไมอะ
เอกลักษณ์เราคืออะไร
กินเผ็ดได้ แค่นี้จริง
เราไม่ไม่คิดสร้าง character ให้ตัวเองเหรอแบบดุดุหรืออะไร
อืมไม่อยากอืมไม่อยากถ่ายด้วย
อยากเป็นตัวเอง ไม่ไกลเว้ย
ครับสวัสดีครับ
ไม่ ไม่อยากใส่ด้วยเอ้ยเอาใบตูมาอีกแล้ว
ครับผม
มากล่อมคนให้นอนฝันดีทุกวัน
ใช่ครับ แต่ว่าคือทุกคนเข้าใจไหมว่าผมอะพลาดทุกรอบเลย แล้วแบบมันไม่ใช่ตัวผมอะมันเสีย
ไม่
self อะ
ไม่ใช่ตัวคุณคืออะไรฮะ
มันเนี่ยในร่างนี้มันไม่ใช่มัน
เพราะคุณคือ
เพราะผมเป็นนก
แต่คุณมาเล่าเรื่องตลกโดยใช้ร่างคนมันไม่ใช่
ไม่ ไม่มันไม่ใช่ผม
มันเลยบาลานุไม่ใช่มันเลยไม่ตลก
มัน ใช่จริง ๆ ผมเป็นคนเอ้ยผมเป็นนกตลก แต่ว่าพอมันเป็นคน
ผมเป็นนกตลดเลยนะ
เลย
กระเบตูเป็นนกตลด โอเคไหมอ่ะแปลงร่างเลยดีกว่า
ขอแปลงร่างดีกว่า
เล่าแบบนกนะเล่าแบบนกชื่อก็วืดแล้วเล่าแบบนก
ได้ งั้นขอ อืม
ไป โอ้
เอาละครับพ่อผมมาแล้ว
เดี๋ยวนี้แปลงสั้นนะแปลงร่างแป๊บเดียวเสร็จเลยเอาละเป็นนกนะ
ใช่ ครับ
พกความมั่นใจมาเต็มร้อย
เต็มร้อยครับ
ชื่อเรื่องอะไร
ชื่อเรื่องคือผมมันจะเล่าให้ทั้งหมดอะสี่เรื่อง แต่แบบสั้นๆ แต่ผมจะเล่าให้ทุกคนฟังก่อนสี่เรื่องพ่อสั้นๆ ตลกจริง ตลก
สี่เรื่องเลยแต่เล่าสั้นๆ
สี่เรื่อง เล่าสั้นๆเรื่องที่หนึ่งนะพ่อ
เชิญครับ
มีผัวเมียคู่หนึ่งชอบทะเลาะกัน เมียกำลังทำกับข้าว ผัวถามว่าทำอะไรกิน เมียตอบไม่ต้องเสือกกูเป็นคนทำส่วนเรื่องที่สองผัวขับรถอยู่ เมียนั่งข้างๆ ผัวฝ่าไฟแดง เมียถามผัวฝ่าไฟแดงทำไมวะ ผัวตอบไม่ต้องเสือกกูเป็นคนขับ
อืมอืมอืม
เรื่องที่สี่
สามดิเมื่อกี้สอง
เอาไม่ต้องเสือกกูเป็นคนเล่า เห็นไหมพ่อ
ได้อยู่ได้อยู่
ผมบอกแล้วว่าผมเป็นน้องกับผมเล่าดี
ทีหลังไม่ต้องเปลี่ยนร่างนะอยู่ร่างนี้เลยลาแล้วครับไม่ต้องเสือกกูเป็นพิธีกร
ดิดนิ้วตัวเองด้วย
ได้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 เอาเลยเอาเลยเอาเลย
อ่ะอุ๊ยอุ๊ย
เอาเก้าอี้ออกไหม
ไม่เป็นไร เออเออ
มันมันหายปิ๊งไปได้ใช่ไหม
มันหายปิงได้พี่มาร์ทก็ทำพริกหายยัง
โอเคโอเคโอเค
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งให้พวกเราเพื่อที่จะได้ดูคลิปของพวกเราก่อนใครและกดแชร์กันเยอะๆด้วยนะครับ